ก็ สวัสดีปีใหม่พี่น้องชาวยางพาราทุกท่านนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ก็ผมก็คงขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านนะครับมี พลังกายมีสุขภาพที่ดีนะครับมี กำลังใจ ที่ดีที่จะต่อสู้กับปัญหาที่จะ เข้ามาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานการณ์ โควิดที่ผ่านมาทำท่าจะเบาลงนี่ก็มีโอไมครอนมาอีกแล้วซึ่งในปี หกสิบห้า ก็ อยากให้พวกพวกเรานะครับว่า เตรียมพร้อมที่จะรับสถานการณ์นะครับสำหรับ พี่น้องชาวยางพาราเองในเรื่องยางพาราผมยืนยันว่า ผมและพนักงานการยางแห่งประเทศไทยทุกท่านนะครับพร้อมที่จะให้ความร่วมมือแล้วก็ให้การสนับสนุนกับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางทุกท่านครับสวัสดีครับ